สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ในช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ สำหรับท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ การพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้เป็นการพยากรณ์เพื่อไกด์ไลน์เพื่อการแนะแนวทางให้แต่ละลัคนาราศีได้รับทราบถึงจุดดีจุดเด่นที่คุณจะได้รับค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในระยะปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะของดวงชะตา ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ค่ะในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องรับมือกับปัญหาหลากหลายอย่าง และก็อาจจะมีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่มันไม่ถูกใจคุณได้เกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณนะคะ ในช่วงที่ดาวหลายดวงสถิตมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแบบนี้ มันจะเป็นจังหวะที่ชาวธนูจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะถ้าจะเรียกให้ถูกตามหลักของโหราศาสตร์นะคะ ก็จะถือว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงที่คุณจะได้จบจากสิ่งเก่า และได้ริเริ่มสิ่งใหม่ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวธนูจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานย้ายที่ทำงานหรือออกจากงานมาเป็นนายตัวเอง ซึ่งในจังหวะที่ดาวหลายดวงสถิตอยู่ในเรือนมรณะ มันก็ค่อนข้างที่จะส่งผลถึงเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ การที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีความอึดอัดใจในเรื่องของการทำงาน และเรื่องของการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้ และความอึดอัดใจตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนด้วย หากชาวธนูเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชา ก็ดูเหมือนว่าชาวธนูจะมีความกดดันเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารค่ะ ลูกน้องบริวารทำงานไม่ได้ดั่งใจหรือหาที่พึ่งพาไม่ได้ ตัวคุณนะคะจะมีความวิตกบางอย่างเข้ามาในชีวิตค่ะ และวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่บีบบังคับให้ชาวลัคนาราศีธนูได้จบจากบางสิ่งบางอย่าง และได้ริเริ่มบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นเดียวกัน หากคุณเคยทำงานร่วมกันกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะคุณอาจจะไม่ได้ทำร่วมกับเขาแล้วเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะเคยคบหาดูใจกับใครบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกลามีเกณฑ์ที่จะจบความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะได้ลูกน้องคนใหม่เข้ามาแทนลูกน้องคนเก่าสภาพแวดล้อมเรื่องของบุคคลเรื่องของบริบทรอบข้างมันจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวธนูคุณจะได้เจอกับคนที่มีศีลเสมอกันหากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับคนคุณก็จะได้เจอกับคนที่มีจริตเดียวกันกับคุณมีความคิดมีความเห็นเหมือนเหมือนกันกับคุณค่ะใครที่แตกต่างออกไปเขาก็จะค่อยๆถอยห่างออกจากตัวคุณนั่นเองชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะนี้เป็นจังหวะที่คุณอาจจะถูกจ้องจับผิดถูกเพ่งเล็งนะคะมีคนที่ไม่ไว้ใจตัวคุณก็ต้องพยายามพิจารณาดูด้วยค่ะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆแก้ไขปรับปรุงแต่ถ้าชาวลัคนาราศีธนูนั้นมั่นใจว่าสิ่งที่ผ่านมาชีวิตที่ผ่านมาคุณได้ทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรค่ะสมัยก็เชื่อว่าชาวธนูจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ในระยะที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นก็ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะก็จะเป็นช่วงที่การได้ลาภได้ผลหรือการหารายได้มันไม่ได้เป็นไปอย่างง่ายดายคุณอาจจะต้องมีเงื่อนไขมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างที่คุณจะต้องแบกรับไว้แต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีธนูคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมีมิตรแท้ที่คอยส่งเสริมผลักดันตัวคุณค่ะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามแต่หรือถ้าไม่ได้อายุมากกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุเท่ากันแต่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูหากจะพบปะผู้คนหากจะเจอคนหมู่มากหรือถ้าคุณกำลังเรียนรู้ศึกษาดูใจกันกับใครบางคนนะคะที่เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะ อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธนูเนี่ย มีปัญหาไปพร้อมๆกับการพบเจอคนเหล่านั้นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคุณกำลังศึกษาดูใจกันกับใครเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนรอบข้างอาจจะไม่สนับสนุนเท่าที่ควรหรือคุณมารู้ทีหลังว่าเขาไม่โสดจริงหากคุณจะรับใครคนใหม่เข้ามาทำงานก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าทำงานไม่เก่งพอหรืออาจจะเจอเอ่อบุคคลที่เขาไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเรื่องของคนยังเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีธนูหากคุณมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะคะสมัยก็ต้องขอบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ขอให้เดินทางถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับที่ทำงานก็ขอให้ออกจากที่ทำงานสักพักหนึ่งมาสูดอากาศบริสุทธิ์ลงไปร้านกาแฟข้างล่างไปพักผ่อนไปชิลๆสักสิบนาทีสิบห้านาทีหากมีปัญหากับทางบ้านก็ขอให้ทำเช่นเดียวกันค่ะโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูจะคิดหาทางออกได้โอกาสที่สมองของคุณมันจะโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้นนั้นมี นะคะ พยายามออกจากบริบทที่มันอึดอัดใจตรงนั้นให้ได้ก่อน ไม่ได้หมายความว่าให้ชาวลัคนาราศีธนูหนีปัญหา เพียงแต่ชี้แนะแนวทางวิธีการที่ทำให้จิตใจคุณมันโล่งมากขึ้น ไม่แบกรับความเครียดมากจนเกินไปให้รู้จักผ่อนคลาย และต้องรู้จัก balance ด้วยนั่นเองนะคะข่าวดีของชาวธนูค่ะ แม้ว่าดาวหลายดวงจะมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ แต่ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ เมื่อดาวคู่นี้โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากบริบทเก่าๆ ได้โชคได้ลาภจากเรื่องราวเก่าๆ แต่คุณจะต้องดูแลเรื่องบุคลิกภาพ ดูแลในเรื่องของการพูดการจา ต้องเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนะเพราะบางทีเนี่ยมีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ แต่คำพูดคำจาหรือการแสดงออกของคุณ มันไม่น่ารักไม่น่าเอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้มอบโอกาสนั้นให้กับคุณก็ได้ อาจจะมอบให้กับคนอื่นลักษณะนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นพยายามวางเนื้อวางตัว ให้อยู่ในกะเกณฑ์ที่ดี ให้รู้จักกาลเทศะจะดีที่สุดค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะในจังหวะที่ดวงดาวทำการโคจรโยกย้ายลักษณะนี้นะคะ ก็ยังมีมุมที่ดีมุมที่บวกเกิดขึ้นต่อดวงชะตาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรดก เรื่องของเอ่อหลักทรัพย์ที่ทาง เพราะดาวหลายๆดวงโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะ มรณะหมายถึงมรดก มรณะหมายถึงการจบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วได้สิ่งใหม่อาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้สืบทอดกิจการต่อจากครอบครัวจากญาติพี่น้องของคุณก็ได้ หมดรุ่นเก่าไปแล้ว รุ่นคุณได้กลับมา ได้สืบทอดต่อเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาบริหาร ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่คุณได้มรดกทางการงานคือ หัวหน้างานเนี่ย เกษียณไปแล้ว หมดวาระไปแล้ว แล้วคุณก็ได้ปรับตำแหน่งไปอยู่แทนหัวหน้างาน แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นการได้มรดกในเรื่องของการทำงานนะคะและประการต่อมาที่เป็นข่าวดี ชาวธนูหากทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวข้องกับภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาหลักของคุณ จะมีผลดีนะคะ อย่างเช่น ใครที่เป็น ชาวไทยใช้ภาษาไทยเป็นหลัก แล้วคุณต้องทำงานโดยใช้ภาษาอังกฤษมาร่วมด้วย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ญี่ปุ่นมาร่วมด้วย มันจะส่งผลดีต่องานของคุณ งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียจะส่งผลดีมาก งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ จะส่งผลดีในระยะนี้ เพราะฉะนั้นพยายามดึงเอาพลังงานบวกจากดวงดาว เข้ามากระตุ้นดวงชะตาของคุณ อย่าคิดในแง่ลบ อย่ามองว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจะเป็นมุมที่เสียซะหมดไม่ใช่นะคะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะมีมุมดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาก็ได้ผู้คนที่ได้ผ่านเข้ามาและผ่านออกไปก็ถือว่าให้เป็นประสบการณ์ คุณได้เรียนรู้ผู้คนไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ให้คิดแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อยากจะให้คุณนั้นพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปชาวธนูจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ